สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องชาว Socialcam ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเพื่อนแชร์ให้ดูใน Facebook นะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู ว่า มีคนนี้ นี่ นะแล้วถ้าเกิดว่าไปหาดูใน Socialcam เพิ่นดูผ่าน โน้ตบุ๊กจะเจอกับ Missporntip นะจ๊ะ ชื่อนี้เลย อีนี่เลย อีนี่เลย ถามหน่อย มึงมีปัญหามากเหรอ กับคนที่เขากู้กยศมาเรียน เหรอ เขาจะมีตังค์ไม่มีตังค์ก็เรื่องของเขา คนไม่มีตังค์ก็ขยันหาทางหาขนขวายหาความรู้ ไม่เหมือนมึง แหมแน่จริงมึงก็อย่าใช้ทุนสิ มึงใช้เงินตัวเองมึงเรียนสิ มึงแน่จริงปะล่ะ แน่จริงออกจากมหาลัยใช้เงินพ่อเงินแม่มึงอะ มาดูถูกชาวบ้านที่เขาใช้กยศ แล้วถามหน่อย ถ้าไม่มีพวกคนงานไม่มีพวกคน ก่อสร้างมึงจะมีบ้านอยู่ไหมอีสัตว์ ถ้าไม่มีชาวนามึงจะมีข้าวแดกไหม มึงทำเองเป็นไหม ก่อนที่มึงจะดูถูกคนอื่น กรุณาอย่าดูถูกความเป็นคนของคนอื่น เพราะมันจะทำให้มึงด้อยค่าถึงมึงจะเรียนจุฬาก็เหอะ เด็กจุฬาไม่ใช่ว่าจะดีวิเศษเลิศเลอตลอด กูจะบอกไว้ก่อนนะ แหมทำอะ อย่างงู้นอย่างนี้สถุนต่ำไปว่าเด็กอะไร ซอกตึกวิทยาการเขาเป็นกะหรี่ตัวเองก็ทำตัวไม่แพ้กะหรี่เหมือนกันหรอก อีกะหรี่ไซเบอร์ ฝากไว้แค่นี้แหละ